ซื้อบ้านผ่อนถูกกว่าเช่า ที่ชอบมากก็คือเป็นบ้านเดี่ยวค่ะ สวยอะทันสมัย ชื่อเพียวค่ะ ชื่อโครงการพัฒสอน3ที่ Naphat Property ฝ่ายขายคุณอูนค่ะ เป็นพนักงานบริษัทเอกชนค่ะ รู้สึกดีใจมากค่ะ เป็นบ้านหลังแรกด้วย เขามีบริการหลังการขายก็ดีค่ะ แล้วก็มีแนะนำบ้านหลายที่ มีให้เลือกหลายที่ด้วยค่ะ แล้วก็มีเป็นบ้านเดี่ยว ที่ชอบมากก็คือเป็นบ้านเดี่ยวค่ะ พื้นที่กว้างแล้วก็ราคาจับต้องได้ แล้วก็การต่อเติมแบบสวยอะทันสมัย ซื้อบ้านผ่อนถูกกว่าเช่าค่ะ แล้วก็เป็นของเราด้วย คิดจะซื้อบ้านให้นึกถึง Naphat Property บ้านพิเศษเพื่อคนพิเศษบ๊ายบาย